สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ จากคนเคยรวยจะยอมจนได้หรือ นะครับคนที่ยอมรับนะครับการเปลี่ยนแปลงได้นะ โดยมีสติปัญญานะรู้เข้าใจถึงเหตุผลนะความเป็นมาเป็นไปนะว่าจากต่ำไปสู่สูงและจากสูงไปสู่ต่ำเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ไม่ทุกข์ใจมากนักนะครับเหมือนอย่างคนที่เคยรวยนะเป็นเศรษฐีแต่วันหนึ่งเนี่ยอาจกลับกลายเป็นยาจกคนจน นะเขาก็จะทำใจได้ นะถ้าเขามองเห็นเหตุนะที่นำไปสู่ผลนั้น แต่เขาก็อาจจะนะเปลี่ยนแปลงจากยาจกนะคนจนกลับมาร่ำรวยเป็นเศรษฐี อีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับนะถ้าเขาสามารถทำเหตุที่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเขาดันทุรังนะครับไม่ยอมรับความจริงของการเปลี่ยนแปลง นะความเป็นไตรลักษณ์นะครับเขาก็จะต้องทนทุกข์ทรมาน จากความดิ้นรนนะด้วยตัณหาของเขาอย่างแน่นอนนะนี่คือเรามองถึง ความเป็นมนุษย์นะความเป็นปัจเจกชนมันเป็นแบบนี้บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยตั้งแต่เด็กเลยนะก็มีพ่อแม่ร่ำรวยนะอยู่กินอะไรสุขสบาย แต่พอเติบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบางทีฐานะพ่อแม่ก็ลดต่ำลงเรื่อยๆนะจากคนเคยรวยนะคาบช้อนเงินช้อนทองเนี่ยคราวนี้อาจจะไปอยู่กระต๊อบก็เป็นไปได้ นะพ่อแม่จะทำธุรกิจเสียหายนะครับเป็นหนี้เป็นสินนะทำให้เคยเรียนโรงเรียนดีๆนะใช้ ชีวิตหรูหราเนี่ยกลับกลายเป็นชีวิตที่ต้องไปขึ้นรถโดยสารประจำทาง นะอะไรประมาณนี้นะบางคนก็รับไม่ได้ นะครับบางคนก็รับได้ถ้ามองตามเหตุผลนะคือใช้สติปัญญามองเข้าไปนะเขาจะยอมรับได้ แล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวกลับมาใหม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน คนเรามีขึ้นมีลงอ่ะพูดง่ายๆนะมีจาก สูงลงต่ำนะจากต่ำไปสู่สูงได้นะมันปรับเปลี่ยนได้นะขึ้นกับเหตุปัจจัยนั่นเองนะครับ มันอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดคนที่เข้าใจชีวิตนะมองด้วยเหตุเป็นผลเนี่ยเขาก็จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง แต่เกิดคนที่ไม่เข้าใจชีวิตนะเขาก็ไม่ยอมรับนะไอการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะก็ จะมีความทุกข์นะรวยก็อยากจะรวยอยู่อย่างนั้นนะเขาก็จะ ยอมรับไม่ได้หรือบางคนเนี่ยจนก็จะคิดแต่ลบอ่ะนะจนอยู่อย่างนั้นนะครับ ประเทศก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับจากประเทศที่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองนะร่ำรวยก็สามารถนะพลิกผันสู่ประเทศที่ตกต่ำ ทรุดโทรมยากจนนะมีหนี้สินมากมายได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีเหตุผลนะความเป็นมาเป็นไป ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการทุจริตนั่นแหละนะความไม่มีศีลธรรมนะความ ไร้นะสติปัญญานะครับของ ชนชั้นอิลิตของประเทศนะครับรวมถึงนะประชาชนนะคนในประเทศชาตินั้นๆด้วยนะ ที่ยอมให้การทุจริตนะความไม่มีศีลธรรมนะได้แผ่ขยายตัวจนกลืนกินประเทศ นะสุดท้ายนะเมื่อถึงจุดนะต่ำสุด ก็ต้องมีการรื้อร้างสร้างใหม่ นะก็ขจัดเหตุทุจริต นะพวกทุศีลเหล่านี้ออกไป นะมันก็จะฟื้นคืนกลับมาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครถามนะอย่างที่เรามองสหรัฐเนี่ยนะ เขาต้องการเป็น America First and make America Great Again ก็แบบว่าเขาก็มองเห็นความเสื่อม นะจากอเมริกาที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งยิ่งใหญ่ ทุกวันนี้ก็เสื่อมถอยลงนะถ้าเรามองมาที่บ้านเราก็เหมือนกันนะประเทศเราก็เคย เป็นอันดับต้นๆในอาเซียนนะถ้ารองก็รองจากสิงคโปร์ตอนนั้นนะ หรือมาเลเซียเนี่ยนะพูดง่ายคือใน10ประเทศอาเซียนเนี่ยนะเราติด น่าจะเป็น top 3นะไม่เกินนี้แต่วันนี้เนี่ยครับเรา เป็นอะไรนะกลายเป็นเสือใต้ไปแล้วใช่ไหม ก็คือไปอยู่หลังท้ายนะ top three นะทางใต้ของกลุ่มอาเซียนแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลนะในการขึ้นและในการลงนะในยุคที่เจริญรุ่งเรืองและในยุคที่เสื่อม ซึ่งก็สอนให้เห็นชัดเจนนะครับก็เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะในบ้านเรา ซึ่งมันขยายตัวมากขึ้นนะครับนะมากกว่าตอนสมัยผมเด็กๆตอนผมสมัยเด็กๆนะครับนะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย นะต้องเรียกว่ามันอยู่ในวงจำกัดนะเนาะมันไม่ได้มากมายทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้เราดูข่าวสารนะในบ้านเมืองเราเนี่ย ก็จะเรียกว่าทุกหย่อมหญ้าก็เป็นไปได้ทุกอาชีพก็ว่าได้นะอาชีพตัวตึงทั้งหลาย นะบางทีอาชีพ ที่ควรจะนะมีศีลธรรมสูงเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเราต้องเข้าใจเหตุผล นะว่าจากคนเคยรวยมันก็จนได้ นะจากคนที่จน คนจนก็รวยได้นะแต่ต้องแก้ไขถูกเหตุ นะครับนะถ้า เราไม่แก้ไขถูกเหตุเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันเป็นกฎสัจจะความจริงนะที่ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามเหตุผล นะถ้าเราไม่แก้ไขที่เหตุแล้วปล่อยให้เหตุความเสื่อมไปเรื่อยๆมันก็จะลงถึงจุดต่ำสุดแต่ทุกอย่างนะครับในโลกสมมุติน่ะเมื่อมันลงถึงจุดต่ำสุดเดี๋ยวก็มีจุดวกกลับ นะเมื่อเหตุต่างๆอ่ะนะมันถูกรื้อล้างสร้างใหม่ นะเหตุปัจจัยดีๆกลับขึ้นมามันก็ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่นั่นเองนะเพียงแต่ว่า ทุกคนไม่อยากจะอยู่ในช่วงขาลงหรือว่าจุดต่ำสุดใช่ไหมทุกคนอยากจะช่วงขาขึ้น แต่มันเป็นไปไม่ได้นะในกฎสัจธรรมความจริงนะมันก็ต้องผ่านทั้งช่วง ต่ำแล้วก็ช่วงสูงนะก็ต้องอดทนรอ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องขจัดเหตุ เหตุนี้สำคัญที่สุดขจัดเหตุหรือล้างสร้างใหม่ นะให้โครงสร้างเหตุปัจจัยดีๆเข้ามาก็จะนำพาความเจริญกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคนเคยรวยนะจะยอมจนได้หรือมันก็อยู่ที่ว่าเราเข้าใจเหตุผลนั่นเองนะครับแล้วเราก็สามารถนะจากจนกลับไปรวยใหม่ได้เช่นกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ